สวัสดีค่ะ มีรถตู้สภาพสวยขนคนได้เยอะขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Commuter เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ธรรมดา D4D นะคะ คันนี้ปี 2016 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag ABS กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งได้เยอะเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้อยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ ดาวน์ 50,000 บาทขึ้นไปค่ะ ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้สภาพสวยขนคนได้เยอะนะคะ นี่เลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นราคาสูงด้วยนะคะ มีแอร์ด้านบนค่ะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ ปี 2016 เครื่อง 3,000 D4D ด้วยนะคะ D4D จะประหยัดน้ำมันนะคะ ประตูสไลด์ฝั่งซ้ายนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ ขับดีพร้อมใช้เลยค่ะ นี่ค่ะ นั่งได้เยอะเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ ดาวน์ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ ขอฐานเงินเดือนคนซื้อ 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อได้แล้วนะคะสำหรับรถตู้คันนี้ค่ะ Toyota Commuter เครื่องยนต์ 3,000 D4D นะคะ คันนี้ปี 2016 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ